ดู ดำปีเลย นะ ในส่วนของเจ้าตัว นี้ โห ดูสิ เศษเหล็กนะฮะเนี่ย
ครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับหวังจากเซียนรถ Channel นะครับวันนี้เราก็มี trick ดีๆนะครับเคล็ดลับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟือง ท้ายหน้านะครับของเจ้า Everest นะครับหรือว่า Ford Ranger T หก นะครับเป็นตัวขับสี่นะฮะ ก็ถ้าตัวขับสี่เนี่ยใช้ด้วยกันได้หมดนะครับทั้ง สองจุดสอง และ สามจุดสอง นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ่ายยากมากมากน้อยแค่ไหนนะครับทำเองได้หรือเปล่านะครับ ดี ไอ วาย ง่ายนิดเดียวไปดูกันเลยครับ
One, two, three, come on!
ก็สำหรับเฟืองท้ายหน้านะครับเราก็จะใช้น้ำมันนะครับเกรด ตัวนี้นะฮะ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับเหมือนเฟืองท้ายหลังนะครับใช้เหมือนกันแต่ว่าจำนวนน้อยกว่านะครับในส่วนของข้างหน้าในส่วนของข้างหน้าเนี่ยตามศูนย์บริการเนี่ยเขาก็ระบุไว้นะครับนี่ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับลิตร นะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ หนึ่งจุดสองเจ็ด ลิตรจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าคราวที่แล้วที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยเฟืองท้ายด้านหลังเนี่ยใช้ไม่เท่ากับที่ศูนย์นะครับศูนย์เนี่ยมีการลดขนาด คราวที่แล้วเนี่ยศูนย์บอกว่าให้ใช้ สองจุดสาม ลิตรนะครับแต่ว่าเราเติมไปได้ สาม ลิตรซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยศูนย์เนี่ยให้เติม สาม ลิตรกว่านะครับ สามจุดสองห้า ลิตรนะครับแต่ว่าเขาลดขนาดมาก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ การรั่วซึมที่เฟืองท้ายหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยตามศูนย์เนี่ยในเฟืองท้ายหน้าเนี่ยให้ใช้ลิตรกว่าๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเราก็จะต้องถอดแคร้งกันกระแทกก่อนนะครับเพราะว่า ตัวบล็อกเนี่ยมันเข้ายากนะครับต้องถอดแคร้งกันกระแทกซึ่งการถอดแคร้งกันกระแทกก็ใช้น็อตหกตัวนะครับถอดน็อตหกตัวออกมาก็จะใช้ตัวนี้เบอร์สิบห้านะครับบล็อก เบอร์สิบห้าใช้เปิดก่อนนะครับมาดูกัน คราวนี้เราก็จะเห็นนะฮะ เจ้าตัวนี้เฟืองท้ายหน้านี่นะฮะ ขนาดน็อตเขานะครับอันนี้เป็นรูถ่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูเติมเขาจะอยู่ด้านนี้ บนนี้นะครับคนละฝั่งกันนะฮะเราก็ต้องปลดปลดรูเติมก่อนนะครับ คลายรูเติมแล้วเสร็จเราค่อยมาปลดรูถ่ายตัวนี้นะครับ มาลองดู ในส่วนของรูเติมเนี่ยก็เช่นเดิม เป็น สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นน็อตแบบสี่เหลี่ยมนี่ เดี๋ยวมาดูเบอร์ นี่นะพอดีเป๊ะ ตัวนี้เบอร์ เก้าจุดห้า นะครับเหมือน เฟืองท้ายหลังเลยนะครับ นี่เติม ก็ตัวนี้ ถ้าให้ดีนะฮะควรจะป้ายกาวประเก็นนิดนึงนะฮะเพราะว่าไม่มี ตัวแหวนรองน็อตอะไรเลยนะฮะ ไม่มีแหวนรองประเก็นเลยนะครับเดี๋ยวมันจะรั่วซึมได้ ในส่วนของการถอด น็อต ถ่ายนะครับ ใช้ตัวบล็อกหกเหลี่ยมเบอร์เก้านะครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้น็อตหกเหลี่ยมเบอร์เก้าซึ่ง หาไม่มีนะครับผมหาไม่มีแต่ว่าด้วย ด้วยที่ตัว เครื่องมือเรานะครับมันมีตัว ประแจลบเนี่ย สามารถใส่เข้าไปได้พอดีเลยนะฮะแน่นเลยนะก็ต้องใช้กรณีที่ว่าแน่นนะ เราก็แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยมันไม่ได้ขันแน่นมากนะครับ ตัวน็อตถ่ายเนี่ยไม่ได้ขันแน่นมากเราก็คลายได้นะครับ ผมก็ใช้อะแดปอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็คลายตัวนี้ไปก่อนอ่า ว่าสามารถไขได้นะครับ ค่อยๆคลายออกมาเลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันดำเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนถ่ายมาบ้างหรือเปล่านะครับ ระยะ เพราะว่าระยะตามศูนย์เนี่ยเขาให้ถ่ายอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน โล แต่ว่าตัวเนี้ย นี่ แสนสามพันโลแล้วนะ ตอนเนี้ย โอ้ ก็ดำนะครับนี่ดู ดำปีเลย นะ ในส่วนของเจ้าตัว นี้ โอ้โห ดูสิ เศษเหล็กนะฮะเนี่ย เต็มเลย เศษเหล็กเยอะแยะเลยนะฮะ ตัวแม่เหล็กเนี่ย โอ้ ต้องทำความสะอาดกันหน่อยนะครับ นี่ เยอะมาก ก็ในระหว่างที่รอให้น้ำมันไหลหยดให้หมดนะครับ เราก็มาทำความสะอาดเจ้าฝาปิดแล้วก็ตัวถ่าย เฟืองท้ายนี่นะครับ อ่า อันนี้เป็นน้ำยาเบรกคลีนเนอร์นะครับ เนี่ยดำปีเลย แล้วติดเนี่ยติดแน่นลงไปข้างในเลยนะฮะตัวเนี้ย อืม ก็ในส่วนของตัว ฝา ปิด ตัวถ่ายนะฮะเนี่ย ที่ล้างล้างทำความสะอาดแล้วนะฮะ ก็จะมีเศษพวก เศษเหล็กนะฮะติดอยู่เต็มเลยนะครับ นี่เห็นตัวแม่เหล็กไหม นะฮะ เนี่ยติดเยอะมากเลยนะ ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะทำไมมันบุบบุบบี้บี้ที่แท้เป็นเศษเหล็กนะฮะ เศษเหล็กที่ติดอยู่นี่นะครับสภาพของน้ำมัน ถ่ายออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่ดู โอ้ดำปีเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวไปเติมกัน แล้วก็ในส่วนของ การ ล้างนะฮะเราก็ เลาะประเก็นเก่าออกด้วยนะฮะอย่าลืมนี่นะฮะล้างออกมาแล้วใหม่เอี่ยมเลยนะครับเลาะประเก็นเก่าแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยมันก็จะมีเศษพวกผงเหล็กเนี่ยเข้าไปติดในซอกแม่เหล็กพวกนี้นะฮะ ซึ่งเอาออกยากพอสมควรอาจจะต้องใช้น้ำมันเบนซินแล้วก็ฉีด ตัวพวกสารละลายชำระล้างทิ้งไปนะฮะฉีดออกมาหน่อยนะครับ ก็ก่อนใส่ก็ต้องทาประเก็นนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันไม่มี ตัวแหวนประเก็นรองมาเลยนะฮะเราก็ต้องทาประเก็นนิดนึงกันรั่วไว้ นี่หยดติ๊งๆเลยเนี่ย ก็มันจะมีเศษประเก็นนะฮะเดิมที่ คราวที่แล้วเขาใส่ไว้เราก็ต้องทำความสะอาดนิดนึงนะฮะ เอาออกมา เนี่ยจะมีเศษประเก็นเก่าอยู่นะ ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ อืม เบิ่งมือนิดนึงนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเราก็มาเติมนะครับก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปั๊มตัวนี้เวลาเติม เพราะเรา ค่อนข้างทำงานลำบากนิดนึงมันอยู่ข้างในนะฮะ ก็ใช้ปั๊มตัวนี้มาช่วยเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับ นะครับเติมจนล้นออกมาเลย จะหมดแกลลอนแล้วนะฮะ หนึ่งแกลลอนหมดไป อ่าล้นแล้วนะครับ สองร้อย เดี๋ยวนะ
สามร้อยกว่ามิลนะครับสามร้อยกว่ามิลลิลิตรนะครับ โอ้นี่ ล้นแล้ว โอเคปล่อยให้เขาหยดไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ตึงพอนะฮะไม่ต้องแน่นมาก
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว ดี ไอ วาย นะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายหน้านะครับของเจ้า Ford Everest หรือว่า Ford Ranger T หก นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเซียนรถ Channel แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือนะครับสรุปแล้วเนี่ยก็จะใช้เจ้าตัว บล็อกนะครับบล็อกหกเหลี่ยมนะครับตัวนี้ เบอร์สิบห้าเพื่อถอดแคร้งนะครับกันแคร้งต่อมาก็เราก็จะใช้ตัวตัวเหลี่ยมนี่นะครับบล็อกเหลี่ยมเบอร์ เก้าจุดห้า แล้วก็บล็อกหกเหลี่ยมนะครับเบอร์เก้าเบอร์เก้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เรา adapt ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปจัดซื้อจัดหากันใหม่นะครับเพราะว่าตัวน้ำมันเฟืองท้ายหน้าเฟืองท้ายหลังอะไรพวกนี้เนี่ย ระยะเปลี่ยนเนี่ยควรจะประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น โลนะครับก็ถือว่าเราได้เปลี่ยนกันแน่ๆนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเวลาว่างอยากจะทำเองก็ดูติดตามคลิปที่ผมทำวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของกาวปะเก็นก็ใช้กาวปะเก็นทั่วไปนะครับอย่าลืมนะครับต้องใช้กาวปะเก็นนะครับกันรั่วซึมนะครับเราจะได้ไม่ต้องมีงานที่จะต้องทำเพิ่มอีกนะครับ ในวันนี้ก็ถ้าหากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา ถ้าหากมีข้อสงสัยประการใดโทรมาถามผมได้เลย ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด หรือว่า ไลน์แอดเราที่แอดเซียนรถนะครับผมยินดีพร้อมให้บริการนะครับแล้วก็เราก็ทางเราก็มีรถสวยๆให้ท่านได้เลือกรับชมนะครับนี่ พร้อมมีการรับประกันนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปีจาก Fixman นะครับตรงนี้ ท่านใดที่สนใจก็แวะเวียนเข้ามาชมได้เลยนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมและติดตามกันมาตลอดนะครับสวัสดีครับ